สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรกระชับรูขุมขนที่ง่ายมากเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ดังมากในต่างประเทศค่ะ เป็นสูตร สี่สิบหก ล้านวิวค่ะ และก็เป็นสูตรที่ดังมากในประเทศไทยเรานะคะ เป็นสูตรล้านวิวค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้เราจะใช้ยาสีฟันค่ะ จะใช้เป็นยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ยาสีฟันเราก็จะใช้ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเราก็จะใช้ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมอีกตัวเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ หรือจะใช้เป็นว่านหางจระเข้สดแทนได้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เรานำสำลีมาจุ่มในส่วนผสมนะคะ หรือจะใช้พู่กันก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำมามาร์กหน้าของเราในช่วงก่อนนอนได้เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ ก็ จุ่มส่วนผสมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำมามาร์กหน้าของเราได้เลยค่ะ มาร์กให้ทั่วผิวหน้าของเราเลยนะคะ สำหรับใครที่กลัวแพ้ก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ หรือว่าใครที่ผิวบางก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นยาสีฟันที่เป็นเจลนะคะ จะได้ไม่แสบหน้าจนเกินไป ทาให้ทั่วเลยนะคะ ก็จะรู้สึกเย็นๆนะคะ ไม่แสบนะคะ หลังจากนั้นก็นวดวนเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ หรือว่าจะใช้สำลีเช็ดออกก่อนรอบนึงแล้วค่อยล้างหน้าด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้าก็ได้นะคะ สำหรับสูตรนี้ก็ลองไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ฮิตมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นสูตรที่ทำแล้วรู้สึกว่าผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นจริงๆค่ะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าผิวจะเนียนแล้วก็ตึงกระชับขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สูตรนี้ก็ช่วยทำให้พวกฝ้ากระจุดดำต่างๆ แล้วก็พวกรอยสิวต่างๆแลดูลดเลือนด้วยนะคะ สูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ง่ายๆ แล้วก็ส่วนตัวมุกทำแล้วรู้สึกว่าดีอีกสูตรหนึ่งเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ